จังหวัดปัตตานีครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน แก่ชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ ที่โรงพยาบาลปัตตานี ตำบลสบารัง อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่นายฟีระฮัน โตะแซ อายุ 19 ปี ชาวบ้านหมู่ 1 ตำบลกะดุนง อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี อาชีพรับจ้างขับรถแบ็คโฮ ได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนบริเวณสะโพกซ้ายจำนวน 1 นัด จำนวน 1 ราย จากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 ซึ่งมีคนร้ายไม่ทราบจำนวน ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด ยิงเข้าใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4413
ซึ่งกองร้อยค่ะตั้งอยู่ริมทางหลวงชนบท เส้นทางตำบลโต๊ะบาลาอำเภอสายบุรีตำบลปล่องหอยอำเภอกระเพาะบ้านโต๊ะบาลาหมู่ที่ 5ตำบลกระดุนง เป็นเหตุให้มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ ขณะเกิดเหตุค่ะผู้บาดเจ็บกำลังนั่งดื่มน้ำชาอยู่ใกล้ฐานปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งรักษาไปยังโรงพยาบาลสมเด็จยุพราชสายบุรี ปัจจุบันนายฟีรหันโตแซค่ะ ผู้บาดเจ็บรักษาตัวที่ห้อง ICU โรงพยาบาลปัตตานี ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ